คือตำแหน่งพื้นที่ดินขนาด 82.5 ตารางวานะคะ อันนี้เป็นที่ดิน 2 แปลงนะคะ นี่อันนี้ก็คือดูบริบทรอบๆนะคะ ที่ดินปรับถมเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งมากนะคะ ข้างบนนี้ก็ใส่หน้าดินไปให้สำหรับทุกท่านที่มาปลูกบ้านนะคะ ปลูกต้นไม้ได้นะคะเหมาะกับการปลูกบ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่เราจะพาไปชมนะคะ คืองามวงวาน 19 ค่ะ เส้นนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นก็คือถนนงามวงวานนะคะ ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆออกมาด้านนี้ อันนี้นะคะคือถนนเส้นงามวงวานนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อขึ้นทางด่วนไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนไปทางดาวคะนองชลบุรีนะคะ ซึ่งใกล้สะดวกมากเพียงแค่ 300 เมตรจากปากซอยงามวงวาน 19 นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในนะคะว่าแปลงที่เราจะพาเพื่อนๆไปในวันนี้นะคะ งามวงวาน 19 แยก 12 ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเราก็มุ่งหน้าเข้าซอยนะคะ ซอยงามวงวาน 19 นะคะ เพื่อไปยังแปลงที่ดินของเรานะคะ แปลงที่ดิน แปลงนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 แปลงด้วยกันที่หนูจะพาไปชมในวันนี้นะคะ อันนี้ให้ดูบริบทรอบๆนะคะ ของปากซอยนะคะ ปากซอยทางเข้าเนี่ยพบเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นแหล่งชุมชนซึ่งหนาแน่นมากค่ะ นะคะ อันนี้เป็นถนนกว้าง 2 เลนนะคะ ด้านซ้ายเราก็จะมีร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ค่ะ อันนี้นะคะพอมาถึงสามแยกเราก็เลี้ยวขวานะคะ มุ่งตรงไปจะเห็นว่าซ้ายขวาบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนซึ่งใกล้เมืองมากค่ะเพราะว่า
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยงาม
ใกล้ทางด่วน เพราะว่าใกล้ทางด่วนมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีห้างร้านบริษัทนะคะ ด้านซ้ายมือนี้ก็เป็นบริษัท ทำเลของที่ตั้งโครงการเราอยู่ที่แยก 12 นะคะ เข้ามาจากปากซอยเพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นนะคะ เราจะเห็นว่าบริเวณรอบๆนะคะ ในนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านพัก เพราะว่ามีความเงียบสงบและมีความเป็นส่วนตัวนะคะ เป็นทำเลใกล้เมืองอีกแปลงหนึ่งเลย ซึ่งหวังว่า ตอนนี้ซึ่งจับต้องได้ยากมาก แต่ว่าเรามีมานำเสนอให้เพื่อนๆ2แปลงสวยๆด้วยกัน จุดสังเกตหลักๆที่เราจะเห็นบ้านทรงไทยนะคะ หลังนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราพบบ้านทรงไทยอยู่ตรงสามแพร่งพอดีนะคะ แล้วเราก็เลี้ยวขวาค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็เป็นบริษัทลายวิจิตรซึ่งแบบทุกคนจะรู้จักกันในลักษณะของซอยลงไม้นะคะ แถวย่านนี้นะคะ ถนนงามวงวานค่ะ นี่นะคะ เราก็จะพบแปลงที่ของเราอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ นี่นะคะ แปลงที่ดินของเราค่ะ อันนี้เป็นแปลงแรกนะคะ ที่เราจะนำเสนอคือ 72 ตารางวานะคะ อันนี้เป็นแปลงจัดสรรที่เราได้ถูกแบ่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะคือที่ดินนะคะที่เรากำลังพาคุณลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆทุกคนมาชมนะคะ อันนี้นะคะเป็นแปลงที่งามวงวาน 19 แยก 12 นะคะ แปลงทั้งหมดที่นี่นะคะคือ 154 ตารางวา แต่ว่าหนุ่ยสามารถแบ่งให้เพื่อนๆนะคะ ได้จับจองในพื้นที่ที่จำกัดได้นะคะ อันนี้แปลงแรกก็คือว่าอยู่ที่ 72 ตารางวานะคะ 72 ตารางวาเนี่ยหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้ก็คือประมาณ 17 เมตร ลึก 17 เมตรนะคะ เป็นประมาณเกือบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่อาจจะเป็นชายธงนิดนึงนะคะ อันนี้โดยประมาณนะคะ อันนี้เป็นแปลงแรกนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับชุมชนแล้วก็มีบ้านข้างเคียงเรียบร้อย ส่วนแปลงถัดไปของเรานะคะ ก็คืออยู่ด้านหน้านี้นะคะ อันนี้คือบริเวณของสภาพที่ดินต่างๆ ซึ่งเพื่อนๆลองดูนะคะว่าเป็นมุมที่สงบนะคะ เหมาะกับการอยู่อาศัยนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งชุมชนค่ะ อันนี้อีกแปลงหนึ่งของเรานะคะ ก็คือหน้ากว้างประมาณ 18 เมตรนะคะ ลึก 17 เมตรนะคะ แปลงนี้อยู่ที่ 82.5 ตารางวาเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นโฉนด 2 แปลงแบ่งโฉนดเรียบร้อยนะคะ โฉนดปลอดนะคะ สามารถโอนได้นะคะ แล้วก็ที่ดินของเรานะคะ ทิศด้านหน้าของเราออกหันอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งดีมากๆเช่นกันนะคะ เป็นทำเลที่ดีมากนะคะ แล้วก็มีถนนนะคะ 2 เลนสามารถที่จะสัญจรผ่านไปได้ค่ะ อันนี้ก็ ดูบริบทรอบๆนะคะ อันนี้ลมดีมาก ดูจากผมที่มันปลิวไปตลอดเวลานี่นะคะ ตำแหน่งที่หนูกำลังยืนอยู่ตอนนี้นะคะ คือตำแหน่งพื้นที่ดินขนาด 82.5 ตารางวานะคะ อันนี้เป็นที่ดิน 2 แปลงนะคะ นี่ อันนี้ก็คือดูบริบทรอบๆนะคะ ที่ดินปรับถมเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งมากนะคะ ข้างบนนี้ก็ใส่หน้าดินไปให้สำหรับทุกท่านที่มาปลูกบ้านนะคะ ปลูกต้นไม้ได้นะคะเหมาะกับการปลูกบ้าน ทำกิจการเล็กๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวหนูจะพาไปชมแปลง ด้านริมฝั่งนู้นที่มีบ้านข้างเคียงอยู่ ซึ่งเป็นแปลงขนาด 72 ตารางวานะคะ เป็นไงคะ มีความเงียบสงบร่มรื่นนะคะ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นบ้านพักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ อยู่กลางเมืองใกล้เข้าใกล้เมืองก็สะดวกมากค่ะ แล้วก็บ้านแถวนี้ก็เงียบนะคะ ไม่วุ่นวายเป็นส่วนตัว แล้วก็ไม่โดดเดี่ยวไม่เปลี่ยวนะคะ สามารถที่จะพักได้อย่างสงบนะคะสำหรับใครที่ทำงานอยู่ในเมือง แล้วต้องการที่จะสร้างบ้านขนาดย่อมๆนะคะ บนพื้นที่แปลงนี้คือ 72 ตารางวานะคะ ก็สามารถที่จะมาจับจองดูพื้นที่หรือว่าเยี่ยมชมโครงการหรือว่าที่ดินแปลงนี้ได้นะคะ บ้านทางทิศเหนือแสงดีนะคะ อากาศดีค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดหรือทางลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะจับจองแล้วก็สามารถซื้อไปได้ที่ดินที่นี่ปลอดภาระพร้อมโอนนะคะ จะซื้อแปลงหนึ่ง72 ตารางวา หรือจะซื้อแปลง 82.5 ตารางวา หรือสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่จะซื้อยกแปลงไปทั้ง2แปลงเลยก็ได้โฉนดแบ่งเรียบร้อยนะคะ พร้อมโอนค่ะอันนี้ก็เป็นบริบทรอบๆหน้าที่ดินนะคะ ถ้าผมเพื่อนๆสร้างบ้านคุณลูกค้าสร้างบ้านคุณลูกค้าก็จะมีเพื่อนบ้านเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวมีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็ถนนสะอาดสะอ้าน เทปูนเรียบร้อย มีน้ำมีไฟเรียบร้อยนะคะ ถ้าคุณมองหานะคะ ที่พักกลางเมืองนะคะทำงานใกล้เมืองได้นะคะ ใกล้ทางด่วนนะคะ เส้นนี้แนะนำมากเหมาะสมมาก แล้วก็ทำเลดีมากๆ ลมเย็นมากๆเลยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวหนุ่ยฝากลิงก์ไว้ให้คลิปไว้ให้ภายในคลิปนี้นะคะ นี่นะคะ ดูบริเวณด้านนี้นะคะ ถ้าเผื่อบ้านฝั่งด้านหลังของตัวของแปลงที่ดินก็จะติดกับบ้านข้างเคียงแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆคนใดสนใจก็สามารถเยี่ยมชมได้นะคะ นัดเวลาเยี่ยมชมได้นะคะทำเลแบบนี้ใกล้ๆเมืองแบบนี้ ใกล้ทางด่วนแบบนี้ ใกล้ ทั้งส่วนของการคมนาคมไม่ว่าจะเป็นศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ห้างสรรพสินค้าเช่นเดอะมอลล์งามวงศ์วาน หรือแม้กระทั่งพันธุ์ทิพย์ งามวงศ์วานนะคะ ก็สามารถสะดวกมากๆเลย เส้นถนนนี้อยู่ที่ถนนงามวงศ์วานนะคะ ซอยงามวงศ์วาน 19 แยก 12 นะคะ เข้ามาจากปากซอยเพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักหาหนุ่ยได้นะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ถ้าต้องการมาดูนะคะที่ดินทำเลน่าปลูกบ้านน่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็ที่นี่นะคะถมเรียบร้อยแล้วสูงกว่าระดับถนนถึง 50 เซนด้วยกันนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ที่เพจหนุ่ยนะคะ Mee Property by Nui นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามที่ช่อง YouTube ของหนุ่ยด้วยนะคะ แล้วก็เผื่อว่าใครต้องการจะฝากขายทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโด หรือที่ดินเปล่าจะฝากหรือจะเช่าเรามีทีมงานที่จะพร้อมบริการนะคะ ในการที่จะไปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอปักป้ายขายแบบนี้นะคะ เพื่อทำการตลาดให้กับทุกท่านนะคะ สามารถที่จะเยี่ยมชมได้ในเพจของเรานะคะยังไงสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากทำเลดีๆนะคะ ใกล้เมืองนะคะนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีนะคะ ที่นี่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ซอยงามวงศ์วาน 19 แยก 12 นะคะ แปลงนี้นะคะ 2 แปลงหรือ 1 แปลงใหญ่ ๆ เลยนะคะสำหรับสร้างบ้านเดี่ยวได้ ก็สนใจก็ทักมาได้ค่ะ